โครงการจิตอาสา Big Cleaning Day เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุพรรณบุรี บูรณาการร่วมกับหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสา Big Cleaning Day เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยได้รับเกียรติจาก นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีจิตอาสาหน่วยพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา มาบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาด โดยมีชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสุพรรณบุรี นำโดยนางนภัสสร สุวรรณประทีป ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสุพรรณบุรี นางฐิติพร ศิริโกศล รองประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสุพรรณบุรี นางรัตนาภรณ์ ยั่งยืน ดร.สิริพร อินใจเอื้อ คณะทำงานชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสุพรรณบุรี และสมาชิกชมรม มาร่วมโครงการจิตอาสาในครั้งนี้ด้วย ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการจิตอาสาในครั้งนี้ด้วย ณ สถานีรถไฟจังหวัดสุพรรณบุรี
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส